ทุกทุกคนครับได้เวลาที่เราจะไปรับรู้เรื่องราวของอาชีพต่างๆ แล้วนะครับ ซึ่งในทุกสัปดาห์เราก็จะมีอาชีพที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคน ในช่วงนี้นั่นก็คือช่วง ประตูสู่อาชีพหนึ่งอาชีพที่น่าติดตามวันนี้ไปชมพร้อมกันได้เลยครับ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์คืออีกหนึ่งหน่วยงานของกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ดำเนินงานจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในปีที่ผ่านมาเพราะล่าสุดจากการช่วยเหลือสนับสนุนองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตต่างๆของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ส่งผลให้กริยาสุชัยแสงเกษตรกรในโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องหรือ Smart Farmer ผู้ปลูกข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์อันโด่งดังได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพทำนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเอกชัยภักดีรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ได้เปิดเผยถึงภารกิจและเบื้องหลังความสำเร็จในโครงการนี้ว่าทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ได้ลงไปอบรมให้ความรู้โดยเฉพาะเกษตรกรที่มีความเข้มแข็งไปเติมเรื่องเทคโนโลยีเรื่ององค์ความรู้ในด้านการผลิตข้าวให้ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีเรื่องข้าว จี เอ พี เรื่อง จี เอ พี สี่ เรื่อง Organic Thailand เรื่องการผลิตข้าวอินทรีย์รวมถึงการให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการรับรองข้าวอินทรีย์ต่างประเทศด้วยเพื่อให้เกษตรกรที่เป็น Smart Farmer สามารถนำผลผลิตต่างๆไปต่อรองทางด้านการค้าเพราะการยกระดับมาตรฐานสินค้าจากเดิมที่เป็นข้าวทั่วไปให้เป็นข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานจะทำให้เกษตรกรสามารถขายข้าวได้ในราคาที่เพิ่มขึ้นเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับตัวเกษตรกรเอง
นอกจากนี้เรายังมีการส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้โดรนในการที่จะต้องเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในแปลงนา ไม่ว่าจะเป็นการหว่านปุ๋ยฉีดยานะครับ เรื่องของการสำรวจโรคและแมลงอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรในกลุ่ม Smart Farmer ได้รับองค์ความรู้ เพื่อจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการข้าวในแปลงนาจนถึงกลุ่มการเชื่อมโยงตลาดตลอดห่วงโซ่ได้นะครับ
โดยสิ่งสำคัญที่ทำให้โครงการ Smart Farmer พัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากก็คือการสนับสนุนเมล็ดข้าวพันธุ์ดีทั้งข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าข้าวกขยี่สิบสองโดยเฉพาะพันธุ์ข้าวกขหกที่เป็นหัวเชื้อข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์อันโด่งดังซึ่งการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ถือว่ามีความพิถีพิถัน ปราณีต และใส่ใจในทุกขั้นตอนเพื่อให้เกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์สมบูรณ์ได้มาตรฐานไปเพาะปลูก
ครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยก็คือหัวใจหลักของการผลิตข้าว ถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่ คุณภาพไม่ดีนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยตัวเกษตรกรเนี่ยจะประสบปัญหาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการผลิตจนถึงการจำหน่ายการที่เกษตรกรได้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเนี่ยจะเป็นการช่วยให้เกษตรกรเนี่ยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่าสุดท้ายเนี่ยเกษตรกรจะขายเนี่ยได้ราคาดีหรือไม่ดีนะครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีต้อง มีชีวิตก็คือมีความงอกแล้วก็ไม่มีพันธุ์ปนและก็มีความแข็งแรงเมื่อนำไปปลูกในพื้นที่ของเกษตรกรสามารถงอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพทำนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกริยาสุชัยแสง จึงเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของเกษตรกรและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ที่ประสบความสำเร็จจนเป็นต้นแบบให้หน่วยงานและเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆนำไปปรับใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพการผลิตข้าวสู่ความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ต้องขอบคุณทางกรมการข้าวนะคะ ให้โอกาสแล้วก็เห็นความสำคัญ แล้วก็เห็นการทำงานที่ผ่านมาว่าสามารถเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรท่านอื่นนะคะ ได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติได้นะคะ จากประสบการณ์การพัฒนานะคะ พื้นที่ของตนเองที่เป็นแปลงนาเล็กๆ แล้วก็สามารถสร้างมูลค่าให้พอที่จะเลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับชุมชนให้กลุ่มอื่นได้มาเรียนรู้ต่อไปได้ค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าในชีวิตหนึ่งนะคะของเกษตรกรมีโอกาสได้เข้าไปรับโล่พระราชทานนะคะ จากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นเกียรตินะคะแก่วงตระกูลนะคะ มันหมายถึงความภาคภูมิใจนะคะ เป็นอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ แล้วก็คิดว่านะคะ รางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจนะคะ ที่สำคัญที่จะให้เราเนี่ยได้พยายามนะคะ สืบสานสืบทอดอาชีพของเรา แล้วก็ส่งต่อให้กับลูกหลานต่อไปนะคะ แล้วก็รักษาต่อยอดนะคะ เพื่อที่จะส่งต่อไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังต่อไปค่ะ
กดไลค์กดหัวใจให้แบบรัวๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆสำหรับอาชีพ ในวันนี้หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนช่วงหน้าครับกับช่วงวิถียั่งยืนอย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ